อุ้ย โดนนี่ อุ้ย เห็นไหมคางลอบนี่ อุ้ย ได้ ได้ นั่นเห็นแล้ว ดำๆ โอ้โห เหมือนจะโดนนี่ครับ นี่ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้หากินหมายริมถนนนะครับ หลายคอมเมนต์เนี่ย ที่ช่างณเดชน์ทำคลิปดักปูนาลงไป คอมเมนต์ถามว่ามันมีเยอะขนาดนั้นจริงๆ หรือไม่ ให้กลับมาซ้ำหน่อยนะครับ วันนี้ช่างณเดชน์เลยจัดให้ครับ ดักปูนาริมถนนนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีลุ้นแค่ปูนานะ บางจุดเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นปูดำด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นไปกู้ด้วยกัน เช้านี้มาดักไว้เมื่อวานเย็นนะครับ กู้เช้า โดนไม่โดนได้ไม่ได้ก็ไปชมครับ นี่จำจุดนี้ได้ไหมครับ หัวท่อ ที่ครั้งก่อนมาดักแล้วได้ปูไข่ไปตัวเบ้อเร่อเลยอะ มา เช้านี้มาลุ้นกันหน่อยนะ ยังไม่ถึงคิวลอบปูนานะครับ มาดูลอบปูดำกันก่อน เผื่อฟลุกๆ อุ้ย โดนนี่ อุ้ย เห็นไหมคางลอบนี่ เอา โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วทุกคน นี่ เอา หมานปูดำแล้วครับ แล้วที่สำคัญน่าจะตัวเมียด้วยนี่ เผลอๆ จะเป็นปูไข่เอานะนี่ โอ้ ครั้งที่แล้วมาได้ปูไข่ตัวเบ้อเร่อ แต่ว่ามีก้ามเดียวนะ ครั้งนี้มาสองก้ามครบเลยทุกคน เอา บวกหนึ่ง มันๆ ที่สวย จะดักเป็นปูดำริมถนนทั้งหมดเลยก็ ปีนี้ลองเช็คสองทีสามทีแล้วครับ ก็ยังไม่เก่งนะ ก็แต่บางจุดมันก็พอมีตัวครับ เนี่ย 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 โอ้ ไปกันต่อครับผม จุดนี้นี่ คลิปก่อนนี่ได้ไปเยอะมากนะ เข้าเยอะครับปูนา คลิปนี้ยังพอมีตัวเหลือหรือเปล่าหลุมนี้ อุ้ย ได้ ได้ นั่นเห็นแล้ว ดำๆ โอ้โห เหมือนจะโดนนี่ครับ นี่ โอ้ย โอ้ย <laughs> ดูครับ มันอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ ดูแล้วตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ <laughs> บอกแล้วมันเยอะจริงๆ ครับนี่ เนี่ย นี่ เรียกว่าไซส์แม่เป้งทั้งนั้นนะครับ โอ้ ลูกนี้โดน นี่ นี่ โอ้ย สี่ตัวใหญ่ๆ เนี่ย ดูไซส์แม่เป้ง แม่เป้ง ปูนาริมถนนนะครับ มีไหมลูกนี้ อุ้ย เห็นดำๆ แล้ว เห็นดำๆ แล้ว เห็นดำๆ แล้วครับ ว้าว นี่ นี่อะครับ โดนอีกสี่ห้าตัวใหญ่ๆ โอ้โห ก็มาสรุปปูกันนะครับ ดักปูนาคลิปนี้นี่ ได้ปูดำใหญ่มาตัวหนึ่ง ตัวเมียด้วยนะ ปูไข่ด้วยครับนี่ โอ้โห แม่ หากินริมถนนนะ แม่ ก็ได้ปูดำหนึ่งตัว ส่วนปูนาก็ดูทุกคน ได้มือใหญ่ๆ อีกแล้วนะ <laughs> เยอะจริงๆ ครับนี่ คนกินน้อยนี่ ดูตัว เนี่ย ตัวเป้งๆ นี่ กล้ามใหญ่ๆ ครับ นี่ ตัวนี้ยิ่งใหญ่นี่ นี่ เนี่ย โอ้โห ดู นี่ โอ้โห ใหญ่เติบครับ ใหญ่เติบ อ่ะ คลิปนี้ก็ได้ทั้งปูดำ ได้ทั้งปูนานะครับผม